วันนี้เราจะพาทุกคนมาสำรวจโลกแห่ง t i n b e l Quantum Express 2026 ซึ่งถือเป็นเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ ที่จะพลิกโฉมการเดินทางในยุคหน้า เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ t i n b e l Quantum Express 2026 ที่ออกแบบให้ดูเพรียวลมเรียบง่ายแต่ทรงพลังโครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา ทำให้ลดแรงต้านลมได้ดีรวมถึงประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน แบตเตอรี่แบบ Solid State ที่พัฒนาขึ้นใหม่มีความจุเพิ่มขึ้น 50%เมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมทั่วไป ชาร์จเร็วถึง 80%ภายในเวลาเพียง 15 นาที เมื่อเปิดประตูเข้าไปเราจะพบกับภายในที่เน้นความสะดวกสบายเต็มรูปแบบ เบาะหนังสังเคราะห์ที่ปรับอุณหภูมิได้ทุกจุด ระบบ Ambient Lighting ที่สามารถปรับได้ตามอารมณ์ผู้โดยสาร และจอ OLED ขนาดใหญ่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รองรับฟีเจอร์ AR Navigation แสดงเส้นทางแบบเสมือนจริงบนกระจกหน้ารถ ส่วนระบบขับขี่ใช้ชิปประมวลผลควอนตัมรุ่นใหม่ ทำให้สามารถคำนวณข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้เร็วและแม่นยำ ระบบ Autopilot หรือขับขี่อัตโนมัติขั้นสูงระดับ 4 ที่สามารถทำงานได้เองแทบทุกสถานการณ์บนถนนหลัก พร้อมฟีเจอร์ V2X ที่เชื่อมต่อระหว่างยานพาหนะและโครงข่ายสัญญาณรอบตัว เพื่อวิเคราะห์สภาพจราจรแจ้งเตือนเหตุฉุกเฉินและประสานงานกับรถคันอื่นเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ ในด้านความปลอดภัยมีระบบตรวจจับผู้คนและสัตว์ในระยะไกล รองรับการเบรกอัตโนมัติทันทีหากเกิดการชน ทางโครงสร้างตัวถังได้รับการทดสอบการชนผ่านหลากหลายมาตรฐานระดับสากล สำหรับประสบการณ์การเดินทางขับจริงบนทางหลวงจะพบว่า t i n b e l Quantum Express 2026 ให้ความรู้สึกเงียบอย่างน่าประหลาดใจ การสั่นสะเทือนไม่ส่งผ่านเข้าไปยังห้องโดยสาร การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างนุ่มนวล แต่ตอบสนองทันใจและการควบคุมลู่ลมทำได้ดีทั้งในโค้งและทางตรง ในส่วนขององค์การดูแลหลังการขายมีแอปพลิเคชันที่ช่วยตรวจเช็คสถานะรถ ตรวจวัดสุขภาพแบตเตอรี่แจ้งเตือนเข้าศูนย์บริการและสามารถ OTA Over the Air Update สำหรับซอฟต์แวร์ให้ทันสมัยเสมอ สรุปก็คือ t i n b e l Quantum Express 2026 คือรถไฟฟ้าที่รวมเอาผลิตภัณฑ์แห่งอนาคตไว้ในคันเดียว สมรรถนะสูงปลอดภัยพร้อมฟีเจอร์อัจฉริยะครบเครื่อง และใช้งานสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน